สุดอาลัย ผู้กำกับในตำนาน สุรสีห์ ผาธรรม เสียชีวิตแล้ว เป็นข่าวเศร้าวันนี้ของวงการภาพยนตร์อีสาน สุรสีห์ ผาธรรม ผู้กำกับภาพยนตร์ที่สร้างตำนานหนังในความทรงจำของผู้คนมากมาย โดยเฉพาะแฟนหนังเลือดอีสาน ได้เสียชีวิตแล้วด้วยโรคชรา เมื่อกลางดึกคืนวันที่ 25 มีนาคม ปี 2566 หลังจากเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิด ครบรอบ 75 ปี เมื่อวันที่ 17 มีนาคม ปี 2566 ผ่านมาเพียงไม่กี่วัน ผู้กำกับคนเก่งเพิ่งมีความสุขกับงานวันเกิด ซึ่งมีการจัดงาน 75 ปีมุทิตาจิต สุรสีห์ ผาธรรม โดยมีศิลปินชื่อดัง เช่นเฉลิมพลมาลาคำ ธานินทร์อินทรเทพ รวมทั้งญาติมิตร ลูกศิษย์ลูกหา มาร่วมงานอย่างคับคั่งถัดจากงานวันเกิดเพียง 2-3 วัน ครูสุรสีห์ ผาธรรม ก็โพสต์ Facebook เช็คอิน ที่ศูนย์แพทย์ชุมชนปทุมวิทยากร จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมเขียนข้อความว่า ฉลองอายุ 75 ปี ด้วยการมาหาหมอ ตรวจสุขภาพร่างกาย ถ้ายังใช้ได้ก็ได้กลับไปนอนบ้าน ถ้าทรุดโทรมก็ได้นอนโรงพยาบาล เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ตามมาด้วยโพสต์ในวันเดียวกัน ซึ่งเช็คอินที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานีว่า สุดท้ายหมอได้ส่งไปตรวจเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลใหญ่ หลังจากเจาะเลือดและถ่ายปัสสาวะส่งตรวจแล้วให้กลับมานอนบ้าน พรุ่งนี้ค่อยไปฟังผล จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ก็มีข่าวเศร้าว่าสุรสีห์ ผาธรรม ซึ่งหลายคนเรียกว่าครูสุรศรีหรืออาจารย์สุรศรีก็สิ้นลมจากไปอย่างสงบ ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของครูสุรสีห์ ผาธรรมมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ จะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปนะครับ สุรสีห์ ผาธรรมคือชื่อจริง เกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม ปี 2491 ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ อำเภอเขื่องใน จบชั้นมัธยมปลายที่โรงเรียนเบญจมมหาราช อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในปี 2540 สำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ ภาพยนตร์โฆษณา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในวัยเด็กชอบดูหนังเป็นชีวิตจิตใจ เมื่อมีโอกาสจึงเข้าเป็นนักพากย์หนัง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการ ในปี 2520 ได้เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ของบริษัทดวงกมลมหรสพ ปี 2525 เป็นผู้กำกับภาพยนตร์บริษัทสหมงคลฟิล์ม ปี 2529 เป็นผู้กำกับภาพยนตร์บริษัทศรีบุญเรืองฟิล์ม ปี 2537 เป็นผู้อำนวยการบริษัทลาวเอนเตอร์เทนเมนต์สร้างสรรค์ผลงานด้านภาพยนตร์ในตำแหน่งต่างๆ แทบทุกตำแหน่ง ผลงานสำคัญด้านภาพยนตร์ของครูสุรสีห์ ผาธรรมประกอบด้วยเรื่อง ครูบ้านนอก ปี 2521 เรื่องหนองหมาวอ ปี 2522 ลูกแม่มูล ปี 2523 ครูวิบาก ปี 2525 สวรรค์บ้านนา ผู้แทนนอกสภา ปี 2526 ครูชายแดน ปี 2527 หมอบ้านนอก ปี 2528 ราชินีดอกหญ้า ปี 2559 ด้านภาพยนตร์สารคดีก็มีเรื่องจากที่ราบสูง ปี 2534 ที่ระลึกสะพานมุกสวรรค์ ปี 2549 กำกับภาพยนตร์โฆษณา ขอแขนให้แม่ข้า ปี 2531 สร้างงาน VCD ภาพยนตร์ก้อม 1 2 นอกจากนี้ยังเป็นนักแสดงสมทบในภาพยนตร์เรื่องบั้งไฟพญานาค 15 ค่ำเดือน 11 สไพรส์หรือเป็นต้นสำหรับเกียรติประวัติและรางวัลที่ได้รับของครูสุรสีห์ ผาธรรมมีดังนี้ได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมและภาพยนตร์สร้างสรรค์ดีเด่นเรื่องครูบ้านนอกในงานมหกรรมภาพยนตร์ที่นครทัชเคนต์รัสเซียรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำภาพยนตร์สร้างสรรค์ดีเด่นและบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเรื่องครูบ้านนอกรางวัลตุ๊กตาทองผู้กำกับยอดเยี่ยมเรื่องผู้แทนนอกสภาจากสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเพลงและดนตรีรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำเรื่องราชินีดอกหญ้ารางวัลแท็กอวอร์ดภาพยนตร์โฆษณาสร้างสรรค์ดีเด่นเรื่องขอแขนให้แม่ข้ารางวัลโทรทัศน์ทองคำสารคดีโทรทัศน์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมดีเด่นจากเรื่องจากที่ราบสูงนายสุรสีห์ ผาธรรมนับเป็นผู้เปี่ยมล้นด้วยอุดมการณ์และสำนึกทางสังคมที่มีต่อแผ่นดินเกิดภาพยนตร์ของสุรสีห์จึงสามารถสื่อสารอัตลักษณ์ท้องถิ่นอีสานในยุคเปลี่ยนผ่านและการต่อสู้ของคนหนุ่มสาวในระบบการศึกษาการเมืองสังคมวัฒนธรรมเพื่อให้สังคมได้ตระหนักและรับผิดชอบร่วมกันถึงศักดิ์ศรีของคนอีสานบนพื้นที่ราบสูงนายสุรสีห์ ผาธรรมจึงได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินมรดกอีสานสาขาศิลปะการแสดงประเภทภาพยนตร์อีสานประจำปีพุทธศักราช 2551 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจาก Facebook ครูสุรสีห์ ผาธรรมและศูนย์วัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอบคุณมากครับ